บอกเล่า เก้าหกห้า โดยกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และอมรบรรจง
ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพ สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของการมีส่วนร่วมกับการสร้างหลักประกันสุขภาพนะคะในช่วงนี้ยังอยู่กับคุณกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงจะพาคุณผู้ฟังไปพูดคุยกันกับดร.พัชรพรสกุลพงศ์หรือว่าอาจารย์อ้อย ชื่อท่านออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวได้ถามเจ้าตัวนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบเอ็ดที่สุราษฎร์ธานีค่ะอาจารย์อ้อยคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
ดร.พัชรพรออกเสียงอาจารย์ชื่อชื่อแบบนี้ไหมคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องแล้วค่ะ
อ๋อขอบพระคุณค่ะเอ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ปกติอาจารย์ทำงานอยู่ที่ไหนคะได้เข้ามาเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะตอนนี้ทำงานอยู่ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะอยากให้อาจารย์เล่าถึงการมีส่วนร่วมนะคะในพื้นที่ภาคใต้นะคะว่าแต่ละแต่ละภาคส่วนมีส่วนร่วมกับเรื่องของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยได้รับรางวัลโล่เกียรติคุณใช่ไหมคะสำหรับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
พยาบาลดีเด่นนะคะในพื้นที่ภาคใต้ด้วยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะก็คงจะขออนุญาตที่จะนำเรียนว่าในเขต สิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะคะเรามีจังหวัดที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบเนี่ยทั้งหมดเจ็ดจังหวัดด้วยกันได้แก่จังหวัดชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่พังงาแล้วก็ภูเก็ตนะคะทีนี้ในในเจ็ดจังหวัดทางภาคใต้เนี่ยนะคะส่วนใหญ่มันเอ่อการทำงานร่วมกันโดยเฉพาะในเรื่องของระบบหลักประกันเนี่ยนะคะเอ่อก็อยากจะบอกว่าพี่น้องภาคประชาชนของเราเนี่ยเข้มแข็งมากๆเลยที่กล้าพูดว่าเข้มแข็งมากๆก็เพราะว่าณวันนี้อย่างของในงานภาคีของเขตสิบเอ็ดเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียนว่าเอ่อหัวขบวนเป็นหัวขบวนนะคะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่กระบวนการหัวขบวนเนี่ยก็คือเรามอบให้ภาคประชาชนเนี่ยมาชวนคุยชวนคิดร่วมกับเจ้าหน้าที่ทั้งเจ้าหน้าที่สปสช.เองเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเราก็ออกเป็นรถแมพร่วมกันว่า
อืม
เออเราจะเดินเรื่องอะไรก่อนหลังหรือเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะและโดยเฉพาะตอนนี้เราเริ่มกิจกรรมที่ให้ภาคประชาชนได้มาสานพลังร่วมกับฝ่ายราชการหรือรวมทั้งองค์กรภาคีอื่นๆเนี่ยภายใต้งานที่ชื่อว่าสานพลังเครือข่าย
ค่ะ
จากคนปากใต้ตอนบนเนี่ยค่ะซึ่งปีนี้เป็นปีที่สามและที่เราทำกิจกรรมเช่นนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคำว่าสานพลังนี่ทำอะไรกันบ้างคะอาจารย์อ้อย
ค่ะ ก็เริ่มสิ่งที่สำคัญก็คือเราสานพลังเพื่อที่จะช่วยกันทำให้ ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสิทธิ์ได้มากขึ้นและขณะเดียวกันในส่วนของผู้ให้บริการนะคะก็จะต้อง ช่วยกันพัฒนาระบบบริการโดยฟังผลสะท้อนมาจากผู้รับบริการแล้วให้หน่วยบริการนั้นสามารถที่จะพัฒนาการให้บริการได้มากยิ่งขึ้นนะคะนั่นหมายความว่า ทุกวันนี้การดูแลผู้ป่วยหรืออะไรก็ตามทีการพัฒนาที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมาจาก ภาคประชาชนหรือภาคีเครือข่ายที่ร่วมมือกันแล้วก็สะท้อนออกมาค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นการ
ค่ะ
ค่ะ
สานพลังเพื่อที่จะดึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ค่ะ
ภาคประชาชนที่เข้ามาเนี่ยค่ะอาจารย์ได้แบ่งแยกย่อยเป็นกลุ่มไหนยังไงไหมคะ
ค่ะถ้าถ้าเราพูดกันในในส่วนของตามพรบหลักประกันเราก็มีเก้าด้านแต่จริงๆแล้ว พอในพื้นที่เนี่ยค่ะเรามีมากกว่าเก้าด้านตามที่พรบ หลักประกันได้พูดถึงนะคะ คือหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่ งานแต่ละงานเนี่ยนะคะมันมีการคาบเกี่ยวกันหมายความว่าตัวประชาชนหนึ่งส่วนยกตัวอย่างเช่นทำงานในหน้าที่ของศูนย์มิตรภาพบำบัดเป็นส่วนของศูนย์มิตรภาพบำบัดแต่มันจะจำเป็นที่จะต้องไปเชื่อมกับศูนย์หลักประกันสุขภาพประชาชนด้วยหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันจะเชื่อมร้อยกันไปจริงๆแล้วเราไม่อยากจะเรียกว่าเครือข่ายเก้าด้านหรือหรือจะกี่ด้านนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ณวันนี้เราก็คือเชื่อมร้อยให้เป็นเป็นไปด้วยกันนะคะ
ค่ะแล้วสำหรับรางวัลโล่เกียรติคุณพยาบาลดีเด่นนะคะของพื้นที่ภาคใต้อันนี้ได้มาได้ยังไงคะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็คงจะจริงๆแล้วเป็นผลงานที่ทำงานร่วมกันระหว่างตัวดิฉันเองกับภาคีเครือข่ายของเรานะคะ
ค่ะ
เอ่อน่าจะหยิบยกที่สำคัญก็คือเครือข่ายมิตรภาพบำบัดและก็เครือข่ายศูนย์ประสานงานหลักประกันซึ่งเราก็มาเชิญชวนกันที่จะใช้เนื้องานของมิตรภาพบำบัดในการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้ในเขตเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนโดยการที่เรา เอ่อสร้างที่พักแล้วก็ทำการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ภายใต้ชื่อที่เรียกว่าโครงการบ้านปันรักเพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็งยากไร้อะค่ะแล้วก็จัดตั้งขึ้นเป็นศูนย์เป็นศูนย์ที่ตั้งอยู่ในชุมชนแล้วก็
ค่ะ
รับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรักษาด้วยยาเคมีแล้วก็ฉายแสงเนี่ย
ค่ะ
มาพักที่เราแล้วก็เราก็มีการให้เขาเรียนรู้ถึงวิธีการที่จะอยู่กับโรคมะเร็งอย่างมีความสุขและขณะเดียวกันเพื่อที่จะเตรียมตัวเองเข้าไปสู่วาระสุดท้ายของชีวิตด้วยก็จะเป็นเรื่องราวประมาณอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
บ้านปันรักที่อาจารย์พูดถึงนี่สมาชิกเยอะไหมคะแล้วก็ตั้งอยู่ที่ไหนยังไงดูแลกันยังไงอะค่ะ
ค่ะ บ้านปะลักเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลขุนทะเลซอยแปดอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ค่ะ
เรามีเตียงสำหรับรับผู้ป่วยได้ทั้งหมดยี่สิบเตียงอะค่ะรวมหญิงชาย ไม่นับญาตินะคะผู้ป่วยแต่ละคนก็จะมีญาติมาด้วยแต่ว่า
ค่ะ
สำหรับตัวผู้ป่วยเองจะรับได้แค่ยี่สิบคนเพราะว่าตอนนี้อยากจะ ให้ผู้ป่วยได้ได้มาอยู่กับเราและเราได้ให้การดูแลแบบเรียกว่าเป็นการพัฒนาเชิงคุณภาพตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้เน้นว่าจะต้องมีจำนวนมากมายก็จะรับผู้ป่วยตามจำนวนเตียงที่มีค่ะ
ค่ะเราเรามีรูปแบบการทำงานยังไงคะทั้งเรื่องบุคลากรทั้งเรื่องงบประมาณที่จะนำมาใช้สำหรับการดูแลผู้ป่วยค่ะ
ค่ะ ในในในการจัดการการบริหารจัดการนี้เราทำในรูปแบบของคณะกรรมการ
ค่ะ
กรรมการก็จะมีมาจากตัวแทนของภาคส่วนต่างๆนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่โรงพยาบาลมะเร็งตั้งแต่ทางท้องถิ่นทางหน่วยการศึกษาทางสังคมสงเคราะห์มาทางด้านการพยาบาลสหวิชาชีพในลักษณะอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ด้วย เมื่อมีทีมอย่างนี้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้งบประมาณที่เราใช้เนี่ยค่ะก็เป็น ได้รับมาจากการบริจาคเพราะเราจดทะเบียนเป็นองค์กรเอกชนที่ไม่แสวงหาผลกำไร
อืม
ก็เลยมีการรับบริจาคเกิดขึ้นมายังไม่ได้รับงบที่สนับสนุนหมายความว่าเราอยากจะให้ให้บ้านปะลักเนี่ยค่ะเป็นบ้านของทุกคนที่อยู่ในชุมชนโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรอว่าต้องมีงบประมาณจากรัฐบาลเท่านั้นหรือจากใครเท่านั้นถึงจะอยู่ได้เราอยากจะให้เห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเราช่วยกันเกื้อกูลเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหอาจารย์ ใช้เงินทองในการดูแลเยอะไหมคะ
อ๋อค่ะถ้าในพอดีเราต้องทำตั้งแต่สิ่งก่อสร้างมาจนถึงการดูแลในแต่ละเดือนรวมแล้วเบ็ดเสร็จเราตอนนี้ผ่านมาสองปีเพิ่งฉลองครบสองปีไปเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยก็ใช้เงินไปประมาณหกล้านบาทนะคะทั้งสิ่งก่อสร้างแล้วก็การบริหารจัดการ
อืม ซึ่งเป็นเงินจากการค่ะ
เฉลี่ยก็ใช้เงินเดือนละประมาณสี่หมื่นนะคะ
เป็นเป็นเงินที่ได้จากการบริจาคทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะเป็นเงินบริจาคทั้งหมดค่ะ
อาจารย์อาจารย์ไปได้แรงบันดาลใจเรื่องของการดูแลผู้ป่วยมะเร็งแล้วก็ผู้ป่วยระยะสุดท้ายมาจากไหนคะทำไมอาจารย์ถึงได้มุ่งมั่นที่จะทำให้เกิดบ้านปันรักสำหรับการดูแล็ผู้ป่วย
ก ถ้าถ้าถ้า จริงๆก็คือว่าส่วนแรกเลยก็คือจากการที่ตัวเองก็ป่วยเป็นมะเร็งด้วยนี่แหละค่ะ
อืม ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งก็ได้เห็น การทุ่มเทการทำงานของคุณหมอสงวนนะคะซึ่งซึ่งได้โชคดีที่ได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับท่านก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตประมาณปีหนึ่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นั้นก็เห็นว่าจริงๆแล้วเวลาใครก็ตามทีที่มองว่าตัวเองมีปัญหาแต่จริงๆเนี่ยปัญหาหรือวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นโอกาสให้กับคนอื่นได้ก็เลยตั้งใจที่จะทำแล้วก็ไปบวกกับเอ่อเรื่องที่ภายใต้ภาระหน้าที่ของการเป็น คนสปสชนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะต้องเชื้อเชิญให้เครือข่ายด้วยได้เข้ามามีส่วนร่วมเรียนรู้ร่วมทำไปด้วยกันอะไรหลังนี้ก็เลย
ก็เลยมีมีเอ่อแผนงานอันนี้ขึ้นมาค่ะ
เลย ตั้งใจที่จะทำเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ดิฉันขอเพิ่มเติมข้อมูลจากอาจารย์อ้อยนะคะนายแพทย์สงวนก็คือนายแพทย์สงวนนิตยารัมพงศ์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ซึ่งก็เป็นผู้บุกเบิกระบบหลักประกันตั้งแต่เป็นเงินสปรห้าร้อยบาทต่อครอบครัวนะคะอาจารย์อ้อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จนมีพรบนี้เกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะให้หลักประกันกับคนไทยทุกคนที่มีบัตรเลขสิบสามหลักและไม่อยู่ในระบบข้าราชการและระบบประกันสังคมปีนี้ย่างเข้าปีที่สิบเอ็ดหรือสิบสองนะคะสปสช
ใช่ ค่ะ ปีปีที่สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดนะคะก็
สิบค่ะ
ก้าวหน้ามา มีอะไรโครงการต่างๆมากมายทีเดียวในขณะ
ค่ะ
ค่ะ
เดียวกันแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อ้อยเอง ทุ่มเทมากน้อยแค่ไหนยังไงอะคะที่จะไปดูแลบ้านปันรักตรงนี้อะค่ะ
ค่ะในส่วนในส่วนตรงนี้เออก็คงขออนุญาตที่จะเรียนว่า คือด้วยด้วยการทำงานชิ้นนี้น่าจะเป็นเป็นเรื่องที่เราใช้ใจเป็นตัวตั้งมากกว่านะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปชวนก็เรียกคนที่มีคอเดียวกันกับเราก็มาช่วยเกื้อกูลกันแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบไปจนถึงในชุมชนที่ได้เห็นรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยพันก็เลยคิดว่า ในปีนี้ปีที่สามอะค่ะเราก็จะขยายผลออกให้ให้ที่ไหนที่สนใจเนี่ยค่ะก็ลองเข้ามาดูว่าเราเราทำยังไงและถ้าภายใต้บริบทของคุณเนี่ยคุณจะทำยังไงได้บ้างหรืออะไรลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าอาจารย์เองก็เอาประสบการณ์ตรงของตัวเองในช่วงที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็มามาออกแบบวิธีการบริหารจัดการบ้านปันรักสำหรับการจะดูแลผู้ป่วยคนอื่นๆด้วยแสดงว่าตอนที่อาจารย์ป่วยอาจารย์ก็ต้องได้ได้รับประสบการณ์ในการดูแลจากเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นมิตรภาพร่วม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เรียกว่าบำบัดดีๆ
กัน ของของคนที่อยู่แวดล้อมรอบตัวอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะตอนนั้นตอนนั้นได้รับได้รับประสบการณ์เรื่องของมิตรภาพบำบัดยังไงคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะในในช่วงที่ป่วยเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นงานมิตรภาพบำบัดยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะแต่ว่า
ค่ะ
มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานงานมิตรภาพบำบัด มันอยู่ในกระแสเลือดของคนไทยเราอยู่แล้วอะค่ะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้หยิบมาให้มันเป็น
อืม
เรียกว่าอะไรนะคะให้เห็นเป็นภาพชัดเจนทีนี้งานมิตรภาพบำบัดเนี่ยมันเป็นงานที่คนที่มาทำเนี่ยเอ่อคือคนที่เอาใจมามาลงมือตรงนี้
ค่ะ
ทีนี้พี่โชคดีตรงที่พี่ป่วยเป็นมะเร็งด้วยเพราะฉะนั้นหลายเรื่องราวเนี่ย บางทีผู้ให้บริการก็อาจจะไม่เข้าใจว่าความรู้สึกจริงๆของเวลาเกิดปัญหาอย่างเงี้ยมันคืออะไรแต่พี่มีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนพี่ก็สามารถที่จะออกแบบให้สอดคล้องกับความต้องการของเพื่อนๆที่เป็นโรคมะเร็งเหมือนกันได้อันนี้ก็ใช้ประสบการณ์การป่วยของตัวเอง
ค่ะ
บวกกับวิชาการทางด้านการพยาบาลซึ่งเราเรียนรู้มาเนี่ยค่ะมาออกแบบ
ค่ะโอ้ดิฉันชอบคำพูดของดร.พัชรพรหรือว่าอาจารย์อ้อยที่เราคุยกันในครั้งนี้นะคะที่บอกว่าทำด้วยใจอะไรต่างๆมากมายยุ่งยากแค่ไหนถ้าทำด้วยใจเนี่ยก็คือสำเร็จไปแล้วเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะคุณผู้ฟังทีนี้อยากจะให้อาจารย์อ้อยเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนิดหนึ่งค่ะถ้าหากว่าเราจะดูแลผู้ป่วยที่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งด้วยมิตรภาพบำบัดกรณีที่เกิดขึ้นอย่างเช่นกินไม่ได้ผมร่วงเครียดนอนไม่หลับ เราเข้าไปเยียวยาดูแลยังไงอะคะถ้าหากว่าใช้กระบวนการมิตรภาพบำบัดอะค่ะ
ค่ะ คือคือคำว่ามิตรภาพบำบัดเนี่ยก็คือการดูแลอย่างเพื่อนพี่น้องที่ที่ที่ใช้ความรู้สึกมากกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นความเข้าใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะ
คือเราคงไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ายกตัวอย่างเช่นเวลาผมร่วง เอ่อพี่เป็นเองเนี่ยพอผลผมร่วงปุ๊บรูปลงมาร่วงมาเป็นกระจุกเนี่ยความรู้สึกเราบอกเลยว่าโอ้
ใจหายอืม
ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ใช่ณนาทีนั้นนะคะถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจอารมณ์นี้ของเราอะค่ะแล้วก็อาจจะตบหลังเบาๆเลยหน้าเดี๋ยวมันก็งอกใบหน้าหรืออะไรเหล่านี้มันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกดีขึ้นนั่นหมายความว่าการการใช้เรื่องของมิตรภาพบำบัดก็คือใช้ใจของเราบวกกับประสบการณ์ที่เรามีอะค่ะมา
ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
บวกกันแล้วก็ไปช่วยเยียวยากับเพื่อนที่มีมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นมา
โอ้บางคนพอเห็นผมร่วงนี่ก็ทำใจไม่ได้แล้วค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงนะคะอาจารย์อ้อยเพราะว่าเราก็เป็นเพศที่รักสวยรักงาม
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
สระผมมาผมหลุดมาเป็นกระจุกเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บางคนถึงขั้นโกนศีรษะเพื่อที่จะให้ผมงอกเข้ามาใหม่จริงๆเจอแบบนี้เสร็จนี่ผมมันงอกกลับมาไหมคะหลายคน
ใช่ค่ะ ใช่ กลับกลับมาค่ะกลับมาค่ะเพราะว่าเอ่อการที่ผมร่วงเนี่ยเป็นจากผลข้างเคียงของการให้ยาเคมีที่ไปทำลายรากผมอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อผมเก่านี้หลุดออกมาก็จะมีผมใหม่ผมใหม่ที่งอกขึ้นมาได้ค่ะ
นะจะได้สบายใจ
ค่ะ
คือคือถ้าหากว่ามีคนแบบเอ้ยเคยเป็นมาแล้วเคยร่วงแบบนี้เคยถึงขั้นโกนผมมาแล้วแต่มันก็งอกมาดกดำเหมือนเดิมเป็นคนให้ประสบการณ์ตรงกับผู้ป่วยเนี่ยจะได้ใจชื้นขึ้นแต่บางคนแบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
มันจะมาเหรอรูปทีนี่มันหลุดไปเป็นกระจุกกระจุกจริงๆ <laughs> นะคะอาจารย์
ค่ะ เราก็คงอย่างอย่างถ้าเวลาพี่บอกกับเพื่อนๆก็จะบอกว่าอดทนอีกนิดนึงนะคะไม่เป็นไรมันหลุดเดี๋ยวก็หลุดหมดแล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่
อืม
ของพี่เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจะเราจะไม่บอกว่ามันไม่ร่วงอีกหรอกหรืออะไรเราจะเอาข้อมูลความจริงนี่แหละค่ะให้ไปบวกกับความรู้สึกเห็นใจที่เรามีผสมไปกับเนื้อเรื่องที่เราเราคุยกับเขาอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างการกินไม่ได้นี่แหละค่ะอาจารย์อ้อยหลายคนที่เจอเลยไปทำเคมีบำบัดมาเนี่ยของที่เคยชอบก็กินไม่ลงของที่จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายก็กินไม่ได้
ค่ะถ้าในอย่างในกรณีอย่างนี้อย่างคนไข้ที่บ้านปันรักพี่ก็จะพยายามคุยกับเขาในแง่ที่ว่า อาหารเนี่ยที่มันมีความจำเป็นยังไงแต่เอาละระหว่างช่วงนี้ที่คุณยังยังมันจะเหม็นมันจะเบื่อเนี่ยแต่ ถ้าเราไม่ใส่อาหารลงไปเลยเนี่ยท้องเราจะว่างปัญหาที่จะตามมาคืออะไรยังไงอะไรเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
คือคือต้องทำในลักษณะที่เชิญชวนแล้วก็อาจจะต้องทำซ้ำซ้ำมันไม่สามารถบอกได้ครั้งเดียวว่าเออน่ะกินกินไปหรืออะไรประมาณอย่างนี้ค่ะแต่มันจะต้องใช้ เทคนิคบางเทคนิคในการที่จะเจรจาแต่จุดสำคัญก็คือ ก็ให้เขาตระหนักว่าการที่เขาจะดีขึ้นเนี่ยเขาจำเป็นต้องได้รับอาหารลงไปทดแทนด้วยอะค่ะ
ค่ะจะบอกว่ากินต้องกินไปเถอะ
ค่ะ
อืม
ฟังเสียงนะ
<chuckles>
<laughs> ไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คำ
นะคะ
เพราะฉะนั้น
พูดเดียวกันกินต้องกินไปเถอะ ไม่ได้หรอก
ค่ะที่บ้านก็จะอาจจะใช้วิธี
อืม
อยากทานอะไรเป็นพิเศษมาอ่ะคำนึงก็ยังดีเนาะเอาคำเดียวก่อน
อืม
ค่ะ
อาเจียนอีกแล้วเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราทานกันใหม่ดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันต้องใช้ความใส่ใจ
ต้องต้องทั้งทั้งปลอบด้วยเออ เออปลอบไปด้วยตื้อไปด้วยนะคะอาจารย์
อืม
ใช่ค่ะต้องใส่ใจ
<chuckles> ไม่ใช่แบบจริง
มากๆและบางทีก็ทำเป็นเรียกว่าอะไรนะคะต่อให้หน้างอก็ไม่สนใจบอกว่านาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ทำมองข้ามข้ามไปบ้างอ่านะคะบางทีเขาฉุนเฉียวอะไรมาก็หูทวนลมไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ
นี่แหละค่ะท่านผู้ฟังอยากจะทราบถึงบรรยากาศของบ้านปันรักนะคะว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็งเนี่ยมันมีหลายสาเหตุที่จะทำให้ทั้งจิตใจก็อาจจะไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ขณะเดียวกัน
ค่ะ
ด้วยโรคที่ค่อนข้างจะกระทบกับหลายส่วนของร่างกายที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงการดูแลแบบใจด้วยใจด้วยมิตรภาพบำบัดนี่แหละค่ะคือสิ่งที่จะเยียวยาท่านผู้ป่วยเหล่านั้นได้ถ้าท่านผู้ฟังฟังรายการของเราอยู่อยากจะขอมีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนค่าใช้จ่าย ซึ่งก็ใช้เดือนหนึ่งประมาณ สี่หมื่น บาทสำหรับบ้านปันรักนี่นะคะอาจารย์อ้อยมีช่องทาง
ค่ะ
ค่ะ
ให้ร่วมสนับสนุนยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ อ่าก็จะมีเอ่อท่านสามารถที่จะเอ่อโทรศัพท์ตอนนี้ต้องขออภัยนะคะพอดีลืมติดเบอร์หมายเลขของบัญชีมาจะ
ค่ะ
ค่ะ
มีมีเอ่อบัญชีที่จะท่านสามารถโอนเงินผ่านบัญชีได้ถ้ายังไงขอรบกวนท่านเอ่อเข้าไปที่เว็บ เฟซบุ๊ก ของบ้านปันรักสุราษฎร์ธานีนะคะ
บ้านปันรักนะคะค่ะ
มันจะมีรายละเอียดอยู่ค่ะ
บ้านปันรักสุราษฎร์ธานีคุณกนกวรรณเปิดได้ไหมคะเดี๋ยวลองดูเนาะจะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้
ค่ะค่ะ
ทิ้งท้ายเบอร์บัญชีที่จะร่วมกัน
ค่ะ
ส่งกำลังใจช่วยสำหรับท่านผู้ป่วย
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ที่ดูแลกันอยู่ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งก็อยากจะขอเชิญชวนให้ท่านผู้ฟังลองแวะมาเยี่ยมเยียนดูนะคะไม่จำเป็นต้องมาอยู่แต่ก็ลองมาดูว่า คนที่อยู่ที่นี่อะค่ะผู้ป่วยที่อยู่ที่นี่อยู่กันเป็นยังไงบ้างมาให้กำลังใจนะคะเพราะผู้ป่วยมะเร็งทุกคนเนี่ยต้องการกำลังใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของคนที่ดูแล้วก็คือเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่วาระสุดท้ายของชีวิตค่ะอาจารย์อ้อย
ค่ะ
ขอทราบคำแนะนำนิดนึงค่ะเผื่อว่าหลายๆท่านอาจจะมีญาติหรือว่ามีภาวะการเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะเข้าสู่วาระนี้ด้วยจะได้เตรียมตัวไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะถ้าสำหรับที่บ้านปันรักนะคะเราด้วยด้วยความที่เรา อยู่กับผู้ป่วยมะเร็งซึ่งจริงๆผู้ป่วยระยะสุดท้ายนี่จริงๆพอเราพูดถึงถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งปุ๊บผู้ป่วยเหล่านี้ค่ะก็เป็นผู้ป่วยที่ที่ต้องดูแลแบบประคับประคองจนในที่สุดเขาไปถึงระยะช่วงสุดท้ายจริงๆของชีวิตอันนี้จริงๆเนี่ยเราจะมีการเตรียมตั้งแต่ต้นเลยว่าทันทีที่คุณทราบข่าวร้ายว่าคุณเป็นโรคแบบนี้ เอ่อสิ่งที่ตามมาเป็นขั้นตอนกับร่างกายของเขาเนี่ยสภาวะร่างกายจิตใจอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างไรบ้างเราจะให้เรียนรู้ความจริงที่เกิดขึ้นแล้วส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือเราก็จะฝึก ฝึกด้านจิตใจตรงที่ตรงนี้หมายความว่า ในในมิติของคนที่จะเปลี่ยนภพตามความเชื่อนะคะ
ค่ะ
เขาเชื่อเรื่องของจิตสุดท้ายเพราะฉะนั้นเอ่อเราจะฝึกผู้ป่วยที่บ้านให้เรื่องทำเรื่องของการนั่งสมาธิ
อืม ค่ะ
การคิดถึงสิ่งที่ดีๆแล้วก็ลงมือกระทำสิ่งที่ดีๆเพราะเพราะฉะนั้นบ้านเรานี่จะมีทำบุญตักบาตรสวดมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้สิ่งเหล่านี้ค่ะอยู่ในใจเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เตรียมตัวเอง
ค่ะ
ว่าเมื่อถึงจุดนั้นปุ๊บเขาจะต้องทำอะไรบ้างแต่จริงๆในแง่ของการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยเราก็คงนอกจากตัวผู้ป่วยเองรวมไปจนถึงญาติด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะจริงๆไม่ต้องรอไปถึงระยะสุดท้ายแล้วก็เตรียม
ค่ะ
เราต้องต้อง พยายามที่จะดูแลตัวเองแล้วก็แล้วก็ถามตัวเองอยู่เลยว่าถ้าถึงเวลาตรงนั้นอะไรบ้างที่เราจะต้องทำอะไรบ้างที่เรายังคงเป็นห่วงเป็นใยสิ่งเหล่านี้ก็จะต้องถูกปลดปล่อยอะค่ะ
นะคะก็เรียกว่าเหมือนเป็นการเตรียมดวงจิตสุดท้ายให้กับผู้ป่วยด้วยเพราะว่าบ้านเราก็มีความเชื่อเรื่องของการตายดีนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ดิฉันเข้าไปดูทางทาง Facebook ของบ้านปันรักนะคะเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อไล่เรียงข้อมูลนะคะว่าตรงถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะบริจาคเงินนะคะเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยก็คือที่คุณเพ็ญนภาหรือเปล่าคะอาจารย์คะ ใช่ไหมคะดิฉันเข้าไปดูเพจหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่ะ อ๋อ
กลัวเดี๋ยวจะผิด
จะเป็นเพจเอ่อเฟซชื่อบ้านปันรักสุราษฎร์ธานีพัชรพรค่ะ
ค่ะนะคะก็ เป็นเพจของคุณดิฉันเลยไม่แน่ใจเลยว่าถูกหรือเปล่าบ้านบ้านปันรักเอ่อปันน้ำ
สุราษฎร์ธานีมีคำว่าสุราษฎร์ธานีอยู่ด้วยค่ะ
ปันน้ำอ่าปันน้ำใจเพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่มีฐานะลำบากถูกต้องไหมคะ
ค่ะค่ะ
อ่าอันนี้ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นก็เอ่อเป็นเลขที่บัญชีชื่อบัญชีคุณเพ็ญนภาถูกต้องไหมคะอาจารย์
โอ้ถ้าอย่างนั้นไม่น่าจะใช่แล้วค่ะชื่อบัญชีจะเป็นบัญชีกองทุนบ้านปันรัก
น่าจะผิดหรือเปล่าคะ อ๋อ ค่ะ
เพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็งเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องขออนุญาตคุณผู้ฟังเข้าไปที่เว็บไซต์ของบ้านปันรักจะถูกต้องกว่าใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะบ้านปันรักที่เขียนว่าบ้านปันรักสุราษฎร์ธานีแล้วก็
สุราษฎร์ธานีพัชร
ค่ะ
ต่อใจ
พร
พัชรพรค่ะ
ค่ะ แสดงว่าจะแสดงว่าอาจจะมีบ้านปันรักหลายที่ของสุราษฎร์ธานีเหรอคะอาจารย์คะ
จริงๆแล้วสุราษฎร์ธานีนี่จะมีบ้านปันรักสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อปันรักเดียวที่ตั้งแต่ตอนที่พี่ตั้งตอนนี้อาจจะมี
อืม
มีเขาเรียกว่าอะไรนะคะผู้ที่
ค่ะ
ที่ที่
เป็นเครือข่ายขึ้นไหมคะ
อาจจะใช้ชื่อเหมือนกันแล้วไปเปิดบ้านเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช้ชื่อเหมือนกันค่ะใช้ชื่อเหมือนกัน
อ๋อดิฉันเจอแล้วอาจารย์
เพราะฉะนั้นอาจจะ
ชื่อ
ค่ะ
ต้องย้ำนิดนึงว่าเป็นบ้านปันรักของอาจารย์พัชรพรถูกต้องไหมคะ
ก็คือธนาคารกรุงไทยชื่อ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ
บัญชีกองทุนบ้านปันรักเพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็งอันนี้ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะสาขาถนนศรีวิชัย เลขที่บัญชีท่านผู้ฟังจดนิดนึงนะคะเพื่อมีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยร่วมกันเลขที่บัญชี แปด สอง เจ็ด ขีดศูนย์ ขีดสองเก้าหกเก้าหก ขีดหนึ่ง ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลขที่บัญชีก็คือ แปด สอง เจ็ด ขีดศูนย์